ได้แล้ว
ไม่ลองคุยดิ ลองคุยดิ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสดผลออนทัวร์ ยังไม่ทันถึง49เลย มันหอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนนะคะ รอคนเข้าแป๊บนึง วันนี้เรามาเดิน วัดเขาสนามแจงนะคะ ที่อยู่ลพบุรีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ
โอ้รองเท้าอ่ะ
เขาไม่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบ บอกให้ใส่รองเท้าผ้าใบเขาไม่ชอบเขาใส่อย่างนั้น
แต่มันไม่ค่อย support พื้นเท่าไหร่ ไม่นุ่ม
สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนวันนี้ไลฟ์สดนะคะไม่ได้อัดวิดีโอนะ
แล้วไม่ชอบเนาะ
อัดวิดีโอนี่คือ จะเหนื่อยมากเลยทุกคน นี่ดูบันไดยังไม่ถึงครึ่งทาง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ที่วัดเขาสนามแจ้งนะคะ เดินขึ้นบันไดเขาบอกว่าประมาณ600 ถึง 700 ขั้น เอาคนอ้วนมาทรมาน เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างบนนะคะทุกคน ว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าศิวลึงข้างบน สวยมากและเป็นปราสาทเก่าโบราณนะคะ วันนี้ต้องคุยไปด้วยหอบไปด้วย อยากอายุเหลือ40เอ้ยอยากน้ำหนักเหลือ40จัง จะได้เบาๆ คนผอมๆก็จะเดินเดินไปก่อน
ไป
นี่ มีไม้เท้าด้วยนะ
ขอน้องไปสิ
ป้าขอไม้เท้าได้ไหมลูก <laughs> นี่ค่ะทุกคน บันไดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะบันไดทางขึ้นนะคะ เมื่อกี้วิ่งขึ้นมาไง
เนี่ย
ก็เลยเหนื่อย
น้ำจะต้องเต็มแก้วใช่ไหมพอเขาลงมาแล้วยิงหน่อยแสดงว่ามันไกลจัง
แต่ค่อยๆขึ้น ทางนี้สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมสวัสดีค่ะ
รอเรานั่นน่ะ
เอาจริงเหรอ
รอเก็บพวกเรา
เสียงหอบเนาะ แดนเคารพนะคะ พี่ไม่ใช่เที่ยวเล่น นี่เขาจะบอก ระหว่างทาง
ที่มันมาจากน้ำอยู่
ช่วงนี้นะ ถ้าบันไดประมาณนี้นะ ก็เดินได้แบบสบายหน่อย แต่ช่วงต้นแรกๆนี่คือ มันห่าง <laughs> วิ่งขึ้นมาเฉยเลย
นี่ครับ โอ้รองเท้าไว้ เอาทิ้งนะ
เดินเท้าเปล่าเลยเหรอ นี่ทุกคน
รองเท้า
ค่ะ อ๋อเดิน <laughs> ใส่ถอดรองเท้าไปอะคะ
มันลื่นไหม
ถอดไปนี่เหนื่อยหนัก
เขาบอกว่าห้ามนั่งปะเวลาเหนื่อยแล้วห้ามนั่ง ทุกคนคะดูวิวนี่
นั่งเลย
ฮะ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งของครึ่งทางเลยนะคะทุกคน แต่นั่งพักไปแล้วหนึ่ง นั่งพักไปแล้วสาม <laughs> นี่วอร์มค่ะ วอร์ม
ว้าวมันไม่มีระวิว
จะถึงแล้วใช่ไหมคะพี่
โอ้ยเลยครึ่งเนี่ย ครึ่งใกล้ๆจะถึงแล้วมันจะชันกว่านี่
เหรอคะ
จะมีเราใช่ไหมเส้นทางยังอีกยาวไกล
ถ้าชันมันจะ
บันไดมันจะถี่เลยล่ะ
ชีวิตเราต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ
ไป ไปต่อ
ไลฟ์นี้ประมาณ
พวกนี้ปวดหมด
ใช้เวลาในการเดินประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะพาไป ดู จุดที่สวยที่สุดนะคะ ของวัดเขาสนามแจงนะคะทุกคน บันไดถ้าเป็นบันไดอย่างเงี้ย ก็ จะเดินสะดวกนะหนึ่งว่า เขาบอกว่าครึ่งทางยังไม่ถึงนะคะ เดี๋ยว ต้องรอ แตงแชร์เข้าไปให้พี่ขวัญหน่อย อ๋อแต่ถ้านั่งเขาบอกห้ามนั่งถ้านั่งหน้ามืด
ให้ยืนพัก
ให้ยืนพักใช่ไหมทุกคนดูข้างหลัง วิวท้องนา ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดเขาสนามแจงนะคะเดินขึ้นบันไดพิชิต 600 ถึง 700 ขั้น เพื่อไปกราบไหว้ศิวลึงแล้วก็รอยพุทธบาทนะคะแล้วก็สรีระหลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสนะคะ ไม่เนื้อไม่เน่าไม่เปื่อย ไม่มีลมเลย ต้นไม้ต้นนี้สวยจังเลย ไม่ เห็นทุกคนระหว่างทางนะ จะมีแบบ โทโทโท ตอนลงทำไมชิวจัง
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงเช่นกันค่ะ 70นะขึ้นได้ เราแค่ครึ่งค่อนเองอายุ <laughs> ทำไมเราหอบจัง อย่างนี้ นะคะให้ดู เส้นทางเนาะดีกว่าให้ดูหน้าหนึ่งนะคะ ให้ดู นะคะ
ลงไปว่ายเน่าพอดีตัว อยู่เต็ม
เขาแบกปูนแบกหินขึ้นมา15 ปี ถึงปีนี้นะ แต่ยังไม่เสร็จ
พิภพศิลาสมาธิจิต ประสิทธิปัญญา
ปัญญา วันนี้เรามาเดินแรกกับวิริยะ อุตสาหะ แล้วก็แบกปูนกลับบ้าน
ทางไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะคะ นี่
ประตูบาดาลตอนนี้ถึงเมืองพญานาคแล้ว
บันไดทีละก้าวเลย ค่ะ ประตูบาดาลนะคะ ตอนนี้เรากำลังถึง นี่ค่ะ ประตูบาดาลพญานาค ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาสนามแจงลพบุรีนะคะทุกคน
มานอนดึกหรือไม่นอน
อ๋อ
ว่ายังไงคะคุณ45
ระหว่างทางภาพอาจจะไม่ชัดนะคะทุกคน
ตอนนี้บัญชี
มันอยู่ที่ว่าเราวอร์มร่างกาย
เมื่อวานอ้วนบอมแล้ว อ้วนไปเดินพระพรหมมา
เดินแค่วันเดียว
กลับมาเนาะ
น้องผมตึงแต่คอยกิน
เดี๋ยวเก่งแล้วพับเรื่องอะไร
ใช่ ถ้ามันเข้าสลักเพชรจบ
ขออนุญาตนะคะ
ภรรยาด่า
โทษทีค่ะ นี่ค่ะ ที่พักแต่ละที่นะคะของสำหรับทุกคน บุญ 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 ทุกเหงื่อคือบุญ เหงื่อทุกหยดคือบุญนะ เอาพลังนี้ให้กับทุกคนด้วยนะคะ ขอนั่งพักแป๊บนึง ทุกคนอยากจะให้ดู เส้นทางและดูหน้าหนึ่งด้วย โอ๊ย โอ๊ย ทำยังไงเวลาที่เราเหนื่อย คนบางคนเขาบอกว่าห้ามนั่งใช่ไหมคะนั่งจะหน้ามืดใช่ไหมทุกคน แนะนำกันได้นะ
เขามาเดิน ขึ้นดอยขึ้นลงกับ
เท่านี้คือชีวิต
พระอาจารย์หลวงพ่อใหม่แล้วเนี่ย
มันร้อนด้วยไง
ไม่มีลมเลยเนี่ย
ขอลมให้ลูกได้ไหม
มันไม่ใช่เมืองที่มีลมหรือเปล่า เกี่ยวไหม
ส่งกำลังใจมาด้วย <laughs> ส่งกำลังใจมา ช่วยไม่ได้เลยนะส่งกำลังใจมาอย่างเงี้ย เท่านี้เหรอคือชีวิตเนาะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะถึง ตรงนี้นะคะ
สุดเลย
เดี๋ยวหนึ่งให้ดู นี่นะคะ อันนี้คือ ศาลาเทพประสิทธิ์นะคะ นี่ ดูคนเดิน ระหว่างทาง นี่เป็นศาลาเก่า
คนถึงแล้วเหรอ
ข้างบนเนี่ย
นี่ไปทางไหน ใครปูเสือให้คุณคะนั่น
<laughs>
แอบไปนั่งคนเดียวอ่ะ
ใครปูเสือให้คุณ
ยืดขาหน่อยครับ
เดี๋ยว อันนี้คือหนึ่งกำลังพาทุกคนเดินขึ้นไป ข้างบนยอดปราสาทนะคะ ที่วัดเขาสนามแจง จังหวัดลพบุรีนะคะซึ่งเขาบอกว่าบันไดประมาณ
ว่าเทสสะดุดนะคะ
เท่าไหร่600 ถึง 700ขั้น ทุกคนเขาบอกว่า
ไม่มีแล้ว
สัญญาณไม่ดี สัญญาณชัดเจนไหมคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีคลื่นหรือเปล่า
แล้ว เจดีย์พญานาค
แล้ว
เจดีย์แรกคือ กุรุลงกาธรรมิกราชนะคะ กุรุลงกาธรรมิกราชนะคะทุกคน
ไม้เลยนะ เราจะตกอยู่ข้างหลัง กลัวเพื่อนหลง
เจดีย์อมรพัก อมรจักรีศรีวิไลนะคะนี่ เป็นเจดีย์ อันนี้ถึงแล้วเหรอ
ขาว พระเจดีย์ อมรจักรี อ้วน
นี่นะคะ บรรยากาศทุกคน นะคะ เดี๋ยวหนึ่งพักแป๊บนึงแล้วก็จะพาเข้าไปข้างในนะคะเขาบอกว่า ปราสาทนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้ศิวลึงนะคะ ที่อยู่ด้านใน ตรงนู้นกัน แต่ตอนนี้ขอนั่งพักแป๊บนึง ที่จริงอ่ะมันไม่ได้ลำบากเลยนะเวลาขึ้นอ่ะแต่หนึ่งอ่ะอ้วน หนึ่งอ้วนแล้วทีนี้ <laughs> แล้วก็ตอนแรกเราวิ่งขึ้นมา จากด้านล่าง ห้าวไง ห้าวก็เลยแบบ วิ่งขึ้นมาหอบเลยหอบกิน <laughs> แต่ปกติเขาบอกว่า ไม่ ถ้าค่อยๆเดินขึ้นมาได้อะค่ะทุกคน ทางไม่ถึง609เมื่อกี้หนึ่งไม่ได้นับเลยอะ ไม่ได้นับบันไดไม่ได้นับอะไรมาเลย เดี๋ยวจะพาไปไหว้ขอพรพระศิวลึงนะคะ แล้วข้างบนมีเขาเรียกว่าพระพุทธบาทนะคะ บอกว่า500ที่ทับซ้อนกันนะคะ แล้วก็สรีระของหลวงพ่อที่เป็นเจ้าวาดที่นี่นะคะ ทุกคน ก็มาขอพรซึ่งเขาอยู่ที่ จังหวัดลพบุรีนะคะ อยู่บ้านหมี่นี่เอง หนึ่งก็ไม่รู้หรอกแต่ช่วงนี้คือแบบ กำลังแบบ เขาบอกว่าที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มานานมากแล้ว แล้วก็ปกติอะคนไม่ค่อยมีเนาะเขาก็เลยแบบไม่ค่อยขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะมันเกิดอันตรายอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือแบบ คน เริ่มมาสักการะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีคนเข้ามานะคะ วันนี้ก็มา20 คนอะไรเงี้ยเดินขึ้นเดินลงสลับกันไป หอบกิน นี่ค่ะ เข้ามาก็ นี่ทุกคน นี่ค่ะถึงบนยอดแล้ว ใช่ว่าเดินก็นิดเดียวนะคะ ไม่ได้เยอะมากเลย เสียงดังฟังชัดไหมคะทุกคน ตอบกันได้นะ หรือมีสัญญาณหรือเปล่าคะเพราะว่าหนึ่งอยู่ที่สูงแล้วหนึ่งไม่แน่ใจว่ามีสัญญาณหรือเปล่าคลิปนี้ไม่ได้ ลงวิดีโอนะคะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำเป็นคลิปนะคะก็เป็นไลฟ์สดเนาะเพราะว่าหนึ่งไม่รู้สถานการณ์นะคะว่า เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปุบปับก็อันนี้ปุบปับทัวร์ <laughs> ปุบปับทัวร์เลยนะคะทุกคน ไม่ได้คิดว่าแบบไม่ได้วางแผนล่วงหน้าอะไรอย่างงี้นะคะ เต้ไม่ไปหวัดดีกัน ไปทักเลย ฮะ ไปทัก เหรอ ทุกคนค่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆนะคะ โอ้ยสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สูตรอากาศบริสุทธิ์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ตัวเองมาลองเสียงหน่อย โอ้ตรงนี้ลมเย็น ห้องน้ำมีห้องน้ำด้วยข้างบน
ไปหากินไม่ขายไม่ได้
ใช่แล้ว เอ้าทำไม
เป็นโมเดลแล้วไงนั่นขึ้น นี่ก็ ปล่อยเลย
หมุนหมุน
แบนหมด
บอลค่ะบอลเข้ามา
ก็ เดี๋ยวหนึ่งพาทุกคนไปรอบก่อนนะคะ ตัวเองอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็เรียกเขาเดี๋ยวเดินเดินไปก่อนแม่แม่อยู่ตรงนี้แป๊บนึงอยู่กับพี่แจมเนี่ยพี่ฝนเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวหนึ่งพาไปดูข้างในก่อน นี่ค่ะ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะนี่ นะคะ นี่ทุกคน สวยมาก นี่นะคะ นี่ คุณจ๋า บอกเลยว่า เป็นโบราณปราสาทที่เก่าเล็กมากๆเลยนะเป็นปราสาทเขาเรียกว่าพนมสุริยันนะคะ นี่ศิวลึง คน สัญญาณชัดไหมเนาะเสียดายถ้าทุกคนไม่ได้เห็นนะ นี่ นะคะ
เราต้องลงไปเอาให้ลูกกัน ปล่อยมือพ่อจะไปเอา ดีนะดีนะ
นี่พาดูไม้ไหว้นะคะ ขอพรนะคะทุกคน ศิวลึง
วางข้างบน
หอมมาก นี่นะคะทุกคนถ้าใครมาก็ต้องมาไหว้ศิวลึงนะคะ แล้วข้างในก็เป็น เขาบอกว่าเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะอยู่ด้านใน แม่น้อยถ้าเป็นอะไรไปเรียกหนึ่งด้วยนะ1881ทุกคนนี่นะคะวิวข้างล่าง
เอาเดินมาตรงนี้สิ
เดี๋ยวหนึ่งก็ขออนุญาตปิดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยมีนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปเป็นคลิปเรียวมาให้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เข้าได้เหรอ